ทั้งกินทั้งเล่นแล้วค่ะ อ่ะทำไมทำแบบนั้นทำอะไรอย่างนั้นขุน ดูค่ะเขาจะทำอะไร อ่ะ มันลื่นหรือว่าน้องขุนเล่นน่ะทำไมยืนแบบนั้น สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็น้องเอ๋ยก็จะมาเก็บหลักน้องขุนนะคะ อันนี้ก็เป็นสภาพ อากาศนะคะหลังจากที่ฝนตกลงมานะคะ นี่ค่ะมาดูบ้าน Khunngein หลังจากที่ฝนตกลงมาทั้งคืนค่ะ โอ้ ทำอะไรนะขุน คุณก็นี่ค่ะชุบแป้งทอดเลย คือเฉอะแฉะไปหมดเลยค่ะฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนกำลังหยุดช่วงสายๆนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังรินมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ทางเราก็ได้เปิดโครงการสะสมคะแนนนะคะทำบ้านให้กับน้องขุนแล้วนะคะ สำหรับ FC ท่านใดนะคะอยากร่วมสะสมคะแนนกับพวกเราก็แอดไลน์ได้เลยนะคะโอ้ยขุน นี่นะคะ บางท่านอาจจะถามมานะคะช่วงเราไลฟ์สดตอนกลางคืนว่าไม่พาน้องขุนเข้าโรงช้างเหรอคือน้องยังไม่มีบ้านนะคะที่นอนน้องขุนก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนค่ะ วันนี้ฝนตกลงมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะก็รอดูอีกทีนะคะแต่วันนี้ไม่มีแดดเลยถ้าเกิดว่า แดดออกนะคะตรงบ้านน้องขุนก็จะแห้งเอ้า ทำอะไรขุน อย่ากวนค่ะอย่ากวนค่ะเดี๋ยวให้พี่เอิร์ธเก็บหลักทำความสะอาดออกนะ ไม่งั้นน้องขุนจะไม่สบายเนื้อสบายตัวเนาะ กวนค่ะถ้าฝนตกแบบนี้เขาจะคึก ขุน อยากช่วยเหรอคะขุน <laughs> น้องขุน ดู อะไรของเขา อยู่นิ่งๆไม่เป็นหรอคะ โอ้ โอ้ พี่รัก โคลนเต็มตัวเลยค่ะน้องเค้ก ค่ะโอ้ดูเปื้อนหมดเลย ควาญรักก็อยู่อีกที่หนึ่งนะคะให้น้องเอ๋ยมาเก็บขยะ ขุน ขุนจะทำอะไรคะ ดูพื้นที่รอบๆนะคะ เยอะแยะ ขุนบอกโอ้เดี๋ยวขุนจะขุดสระแม่ขุดสระไว้ อาบน้ำ พี่เอิร์ธก็เก็บขยะออกเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีมูลน้องขุนเนาะ ต้องเก็บออกนะคะเดี๋ยวเวลาโยนหญ้าโยนอะไรให้เขา ขุนครับ ขุนสวัสดีครับแม่แม่หรือยังขุน ขุนสวัสดีครับ ขุนครับ ขุนครับ มันต้องได้อย่างนี้ เดี๋ยวกินน้ำก่อน ดูค่ะจะดึงไปไหนจะดึงไปไหน เขาให้กินนะคะไม่ต้องเล่นนะคะเพราะว่าเล่นมาทั้งคืนแล้วกินอย่างเดียว โยกโยก ว้าว น้องขุน เอาน้ำออกมาทำไม น้ำหลุด น้ำหลุดหรือเปล่าน้องเอิร์ธเดี๋ยวให้ อย่าดึงไปอย่าดึงไป พอดีเราต่อสายยางมายาวมากนะคะน้ำน่าจะหลุดนะคะ เดี๋ยวคุณรอก่อนนะคะรอก่อนใจเย็นๆแน่แน่ คุณบอกคุณหิวแล้วครับ ไหลยัง น่าจะพายุเข้าหรือยังไงนะคะเพราะว่า ท้องฟ้าไม่เปิดเลยค่ะ คือมืดมืดอยู่เลยค่ะท้องฟ้าคิดว่าน่าจะตกแบบนี้เรื่อยๆทั้งวันเลยค่ะ ทั้งกินทั้งเล่นแล้วค่ะ อ่ะทำไมทำแบบนั้นทำอะไรอย่างนั้นขุน ดูค่ะเขาจะทำอะไร อ่ะ มันลื่นหรือว่าน้องขุนเล่นน่ะทำไมยืนแบบนั้น โอ้ลื่นลื่นลื่นนั่น ระวังสิคะขุน เดี๋ยวเจ็บขา ก็ให้พี่เอิร์ธดึงสายยางออกแล้วนะคะน้องขุนกินอิ่มแล้ว <laughs> ถ้าอากาศเย็นจะแบบนี้นะคะขุนจะกินน้ำไม่ค่อยเยอะนี่นะคะ ดูพื้นที่โดยรอบบ้านน้องขุนนะคะ คือเราเอาดินมาถมหลายรอบแล้วนะคะ ตรงนั้นจะเป็นหลุมเลยค่ะตรงนั้น คือตรงนั้น จะ เป็นดินต่างระดับลงไปค่ะข้างบนนี้จะสูงหน่อยค่ะตรงนี้ก็เรียบ น้องขุนสามารถนอนได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่เอิร์ธเอาหญ้ามาให้ต้องโยนไว้ฝั่งนี้นะเพราะว่ามันแฉะมันไม่มีที่ไว้นะคะ คือต้นไม้นี้ก็เปื้อนโคลนไปกับน้องขุนเลยค่ะ <laughs> นอนเล่นดินแล้วก็เอาไปถูต้นไม้นะคะ พี่ต้นไม้สองต้นนี้ก็เปื้อนโคลนไปด้วย เอาไปฝั่งนู่นนะนะฝั่งนู่นนะแห้ง ตรงนี้นะเปียกค่ะ ต้องเอาไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นยังแห้งหน่อย ไปขุนไปกินทางโน้น เดี๋ยวเอามาให้อีกนะคะ ตอนนี้ฝนเริ่มรินมาเรื่อยๆแล้วค่ะ รินมาอีกแล้ว มาอีกค่ะ มาอีก ขุนกินเยอะค่ะ ก็นี่นะคะ หญ้าก็เอามาให้น้องขุนแล้ว แล้วก็จะให้ขุนกินหญ้าแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยของน้องขุนนะคะ ก็คงจะน่าจะเล่นน้ำฝนนะคะ แต่ว่าต้องรอดูนะคะ ว่าจนถึงค่ำฝนจะหยุดไหม เพราะว่าถ้าฝนไม่หยุดก็จะเปียกอยู่แบบนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจช่องของเรานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ